มาครับ มาดันๆ 100 ท่านนะครับ มา มา คุณวีโว สวัสดีครับ คุณแก้มบุ๋ม
ได้ไหม
คนกดให้เราทุกทีได้อ่านได้สองช่องนะ
พร้อมยังลูก กล้วย
อ๋อ ใส่ผมก็ได้
มา มา 100
ใส่ข้างหลังนะ
ดันดันดัน ดูป้าแตนเลย อยากดูลุงพลนะครับ มา
เสียงอะไรยังครับ
ไอ้ไมค์ไม่ออก ไมค์ไม่ออก
ทางนี้ยังไม่ได้เด้อ เด้อ
โล หนึ่ง สอง โล เสียงบ่ถึงครับ
คอนวอยอ่ะ
โล หนึ่ง สอง เสียงบ่ถึงครับ
บ่ได้ บ่ได้ ไอ้กล้วย เสียงบ่ฮอด เสียงบ่ฮอด
เสียงไม่ถึงครับ เสียงอยู่ไส
โล หนึ่ง สอง โล หนึ่ง สอง สาม สี่ โล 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล
ครับผม
เทส เทสไหมคะ
โล สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
ตอนนี้ลุงพลกำลังทดสอบ
ทางนี้ ทางนี้
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม
ก่อนฉาย
ระวังมดนะคะ
ครับผม
มากันหมดหรือยังครับ มาทุกช่องหรือยังครับ มาทุกช่องยังครับ ช่องไหนที่ยังไม่ตื่นมีไหมครับ
พ่อ พ่อมายัง
ตื่นกันหรือยังครับ
โอ้ย มองเห็นผ่านต้นไม้ สบตาเลย อ้อ ไปเชิญพ่อมา อ้อ เชิญพ่อเชิญ มา มา
ตื่นกันแล้วเนาะ
มื้อเช้าอาบน้ำเว้ย พ่ออาบให้ พ่อก็เครียดติ
อ้าว เรียกความพร้อมหน่อยครับ เรียกความพร้อมหน่อย หากว่าเรากำลังสบายต้องปรบมือพลัน
เฮ้ เฮ้
มือไม่ว่างเลย โอ้ ตายแล้ว มือยังไม่ว่าง
ปากก็ได้ เฮ้ เฮ้ ปากกันแล้วกันนะ เอาลุงเข้ามา
เฮ้ เฮ้ นะ
อ่ะ เรียกความพร้อมหน่อยครับ เรียกความพร้อมเลย หากว่าเรากำลังสบายต้องปรบมือพลัน
เฮ้ เฮ้
ใครมือไม่ว่างเอาปาก เฮ้ เฮ้
เฮ้ เฮ้
นะ ตื่นกันทุกคนแล้วเนาะนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ที่ทีมงานมาดิพีซนะครับ จะได้มามอบความสุขนะครับ ให้กับยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับ ที่บ้านกกอกแห่งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆ นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจที่มาจาก FC นะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ทั่วโลกด้วยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ กับ FC ทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มี FC นะครับ ถ้าไม่มีผู้ติดตามที่คอยช่วยเหลือนะครับทางลุงพลป้าแตน แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ พวกเราก็จะไม่มีวันนี้นะครับ ลุงพลก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณครับ FC ทุกท่านที่นะครับ ช่วยส่งนะครับ กำลังแรงใจนะครับ ด้วยการสั่งสินค้าของมาดิพีซทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามาดิพีซนะครับ นะครับ มาดี้คอมบูชานะครับ แล้วก็สเปรย์ทีคาเทชีน และอีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือยาหม่องคุณเปรมนะครับ ก็เป็นสินค้าที่มาดี้พีซนะครับ สร้างสรรค์ให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ออกสู่ FC ทุกท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
ชัดจ้า
เด็กหญิงแตนไปไหนอ่ะ คิดถึงเด็กหญิงแตนอะ
ไปตัดคลิป
อ๋อ ไปตัดคลิป
ไปตัดคลิป รอแป๊บนึง ลงคลิปอยู่นะ ไปตัดคลิป
โอเค <coughs> เอาใหม่ให้สวยๆ นะคะ
นั่นนะ ไหว้แบบสวยเลยนะคะ คุณแม่ปอ
ค่ะ
น่ารัก
ก็สวัสดีท่านยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่าน ที่ทำเมื่อสักครู่เต็มใจนะคะ เต็มใจที่จะยกมือไหว้ทุกท่านนะคะ เต็มใจจริงๆ แล้วก็จากใจจริงๆ ว่ารู้สึกขอบคุณจริงๆ นะคะ การยกไหว้เมื่อสักครู่ก็คือการแสดงความขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่ดูแลสินค้า ดูแล product ภายใต้แบรนด์มาดี้นะคะ ต้องขอบคุณ ถ้านับจริงๆ ที่เราเริ่มมีกิจกรรมกันแน่นๆ ที่ลงพื้นที่จริงๆ อ่ะ ประมาณเดือนมกรานะลุงเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ประมาณเดือนมกรา พี่เองก็ได้ลงมาสัมผัสกับเรื่องราวต่างๆ กับเหตุการณ์ต่างๆ ก็รู้สึกชอบค่ะ ชอบที่จะได้ลงพื้นที่ แล้วก็มีโอกาสได้ดูหลายๆ อย่างค่ะ ได้ดูเหตุการณ์ ได้ดูที่ไปที่มาของชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย รู้สึกดีใจที่ตัวเองเป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้สร้างสัมมาอาชีพให้ทุกๆ ท่าน ที่ชัดเจนว่าเราคือนักธุรกิจ เพราะเนี่ยสิ่งที่ทุกคนได้ เราก็ได้นะคะ มันเป็นวงกลมพิเศษที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวพวกท่านเองนะคะ หมายความว่าเราทำธุรกิจค้าขายนะคะ เราก็มีส่วนได้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ยูทูบเบอร์เองก็มีรายได้ในส่วนที่ท่านทำ ถูกไหมคะ ท่านทำมาหากินหรือเปล่าคะ ท่านถึงได้ตังค์ ท่านอยู่เฉยๆ ท่านไม่ได้ตังค์หรอกค่ะ นะคะ แม้กระทั่งลุงพลป้าแตนเองก็ตาม ก็อยู่ในลูปของเรา ก็คือคนที่ทำมาหากิน เพราะฉะนั้นลุงพลสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า เงินที่มีอยู่มีใช้เนี่ย จากการทำมาหากินนะ เราจะทำมาหากินยังไงมันก็แล้วแต่ทักษะของแต่ละท่านนะคะ อย่างลุงพลป้าแตนเองก็ได้ดูแลสินค้า เราก็มีค่าตอบแทนให้ ซึ่งมันเป็นหลักการถูกไหมคะ และลุงพลกับป้าแตนก็เปิดร้านขายของ มันคือสัมมาอาชีพ ยูทูบเบอร์ทุกท่านเหมือนกันนะคะ ท่านก็เป็นสัมมาอาชีพ เราขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆ สินค้าที่มีอยู่ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขอบคุณค่ะลุง เอ้ย ขอบคุณค่ะน้องโจ้ ขอบคุณลุงที่เลี้ยงนะคะ อันนี้ชอบมาก มะม่วงปั่นอร่อยมากขอบอก สินค้าที่มีในโรงงานของเราจริงๆเสียดายที่มันมีเรื่องโควิดเนาะ แต่พี่คิดว่าไม่นานน่าจะส่างซา product ในออฟฟิศเราในโรงงานเรามีมากกว่า 300 ที่ขออย.แล้วนะคะ มีมากกว่า 300 ชนิด เนื่องจากว่าตัวเราเองอะเป็นผู้ทำงานวิจัยนะคะ เราก็พอขึ้นงานวิจัยในแต่ละตัวเนี่ย เราจะต้องขึ้นตัวอย่างสินค้าเพื่อปิดงานวิจัย เพราะเนี่ยให้ทุกท่านเชื่อมั่นในสินค้าของเรานะคะ ในแบรนด์ของมาดี้ไม่ว่าจะเป็นใดๆก็แล้วแต่เป็นยาหม่องคุณเปรม เป็นมาดี้พีชมาดี้คอนเซนเทรตแล้วก็มาดี้พร้อมดื่มที่เราเคยมาให้ดื่ม ทุกอย่างเป็นอาหารสุขภาพหมด ทุกอย่างจดเป็นอาหารนะคะ ยกเว้นยาหม่อง เราไม่จดทะเบียนเป็นปาล์มแต่เราจดเป็นยาเลย ซึ่งการจดทะเบียนเป็นยาเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากแต่เราก็ทำเพราะว่าเรามีสูตรที่เป็นของเราเองจะยังไม่เปิดการขายนะคะ แต่ว่าอยากจะพูดคุยอะไรด้วยสักเล็กน้อย นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าภาวะโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เท่าที่ได้สัมผัสหรือแอบดูตามไลฟ์ของแต่ละท่านนะคะ เป็นจิ้งจกนะคะ แอบดูอยู่ <laughs> อาจจะไม่เข้าไปคอมเมนต์แต่แอบดูอยู่ส่วนใหญ่ก็ ที่พี่ดูนะคะ FC ทั้งหลายท่านทุกท่านเลยก็ว่าได้อะมีความห่วงใยอยู่สามห่วงนะคะ ห่วงแรกเนี่ย จะเป็นลุงพลป้าแตนแฟมิลี่อันนี้ต้องยอมรับนะคะ ห่วงที่ FC ทั้งหลายที่ท่านเป็นห่วงอยู่คือห่วงแรก ห่วงที่สองรู้ไหมคะห่วงอะไร ห่วงยูทูบเบอร์ค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าท่านมี FC อยู่ในมือท่านจะเห็นว่า FC ท่านค่อนข้างห่วงท่านทีเดียว แล้วก็ห่วงที่สามนี่เหมือนจะเป็นห่วงของแถมมาชนพอดี <laughs> ห่วงมาดี้พีซค่ะนะคะ ห่วงมาดี้พีซที่ว่าจะเจออะไรไหม จะไปต่อได้ไหมนะคะ อันเนี้ย
จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
วันนี้เราไขห่วงแรกก่อนดีกว่า
subscribe
วันนี้ลุงพลเป็นแขกพี่นะสมมติเป็นแขกพี่
ให้ป้าจำลองสหายลุงพลนะคะขอบคุณค่ะ
อยากจะ